สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาเล่นซอฟต์แวร์ อี พี สองร้อยเก้าสิบสาม โอเค นี่ พี่อูนะ ลงคลิปพอดีเลย อืม แต่ว่ายังไม่ได้ดูอ่ะ มาอัดซอฟต์แวร์ก่อน โอเค ซื้อตัวนี้นะ เออ อ่ะ ได้แล้ว ไป เริ่มเล่นเลยดีกว่า โอเค อัดเสร็จก็จะไปดูพี่อู อันนี้สองร้อยเก้าสิบสามแล้วนะ โอเค มีอะไรอ่ะข้างบน รองเท้า โอ้โห กระโปรงสวย ได้ตั้งแต่ป่านี้เนี่ยนะ โอ้ย อ่า สองร้อยกว่าเลย พี่อูเด้งมาพอดีนะ ก็เลยให้ออกคลิปด้วยเลย R E โอเค หกนะ เพิ่งได้หก ทุกคน หกทับสิบห้า W อ่ะ ของขวัญ อ่ะ ตอนนี้พี่บุ๋ม พี่ครีม พี่ไปก็ยังไม่ได้ดูนะ เออ วันที่ อ้าว สิบสาม เมษายนนั่นแหละทุกคน เพิ่งอัดไอเอาชีวิตรอด อี พี สาม ไปนะ โอเค โอเค กี่รอบแล้ววะ <laughs> สี่นาที อัดได้อยู่ แล้วมันก็ได้ตัวแบบหมวกเหมือนเห็ดอ่ะ อ่ะ กุญแจเพิ่มหนึ่งอันด้วย แปดทับสิบห้า อีกตั้งเจ็ดอัน มันจะได้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวน่าจะไปดูพี่บุ๋ม พี่อู แล้วก็พี่ครีม แล้วก็พี่ไป อ่ะ โอเค ส่วน Epic Time Touchy ดูไปแล้วนะ โอเค วันที่ สิบสาม เหมือนกันนี่แหละ เออ เกือบตกไปแล้ว ตายแน่ ถ้าตกลงไปอีกนิดเดียวเนี่ย อีกห้า เออ อีกห้าอัน เนี่ย อันที่สิบเอ็ดกับสิบสองกว่าจะได้ เออ นี่นี่นี่รองเท้าหมดก่อนปะ อ๋อ ไม่หมด เออ สิบเอ็ด สิบสองมาแล้ว ดาว โอ้ย เอามาทำไมอ่ะ ดาว ฮือ แล้วยังไงก็ต้องเอารองเท้าอยู่ดี เออ เผื่อมันมีอยู่ที่สูงไง อันนั้น จะได้เอาง่ายๆ เออ นี่ สิบสาม สิบสี่ เหลืออีกหนึ่งอัน อ่ะ แล้วก็ขออนุญาตให้ตายเลยนะ โอเค ครบแล้ว อ่ะ อุ้ย นั่นจรวด สองพัน อ้าว ลืมบอกว่ะ ไปซื้อสเก็ตบอร์ดมา สี่พันห้า ตัง ส่วนสเก็ตบอร์ด อุ้ย อีกห้า สี่ร้อยกว่าบาท ก็ใกล้สามล้านสองแล้ว ส่วนสเก็ตบอร์ดที่ใช้นี่ ได้อันนี้มานี่แหละ โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะ บ๊ายบาย